สนับสนุนโดย Snail 8 by สยามสเนล
สำหรับคุณสาวๆนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณ
ไม่ใช่เฉพาะสาวๆหรอกเอาเป็นว่าแฟนรายการของเราใช่หญิงชาย
ผู้ชายก็เป็นเหรอ คุณก็เป็นเหรอ
ไม่ใช่ผมก็เป็นหมายความว่าทุกคนที่ไม่อยากมีปัญหาเรื่องผิวเรื่องหน้าตาเรื่องอะไรต่างๆ
ค่ะ
วันนี้มีคำตอบให้
ใช่ค่ะนะคะพี่จุ๋มอุดมพรนะคะ
ครับ
แล้วก็น้องซีแนมนะคะ สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวั
ะ
ครับ
สดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
ผิวสวยด้วยกันทั้ง
ะ
ะ
คู่เลย ใครมีปัญหาผิวคะ
ดีใจได้มาออกรายการนี้นะเนี่ย
ใช่ไหมคะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะใช่
คนดูเยอะมากรายการนี
ขอบคุณ
พี่
้
ค่ะ
จุ๋มมีปัญหาเรื่องวัยค่ะ
ครับ
วัยค่อนข้างจะไปถึงวัยทองแล้ว พออายุมากแล้วก็ต้องดูแลใส่ใจสุขภาพเป็นพิเศษถูกไหม
อืม
โดยเฉพาะเรื่องกระดูก
ครับ
ข้อต่อต่างๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงคะพี่มัน
ก็มันก็จะมีปัญหาบ้างอย่างเช่นลุกนั่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลาไปยิมไปออกกำลัง
อืม
ค่ะ
กายมันก็จะดังก๊อบแกรบนะ
อืม
บางทีก็อายเทรนเนอร์เขาเหมือนกันนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากวัย
อืม
อ๋อ
และที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ยเวลาเดินนานๆนะคะ ก็จะเมื่อยเข่าปวดเข่าไปหมดนะ
อืม
มีความรู้สึกว่าอะไรๆมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะก็เมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกเป็นกังวลมาก
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้รู้สึกดีขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
อ้าวทำไมล่ะฮะ
อ้าวก็ต้องเริ่มศึกษาสิ เพราะว่าเมื่อร่างกายเราผิดปกติ
เออ
ไปตามวัยอะไรเงี้ยเราก็ต้องศึกษาว่าอะไรนะมันจะดีต่อร่างกายของเรา สภาวะเสื่อมมันเกิดขึ้นเสื่อมนะซีแนม
อืม <laughs>
เออ
ดูเสื่อม
เสื่อมอันนี้คือเสื่อมของสุขภาพใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ใช่
ค่ะ
มันเป็นไปโดยธรรมชาติ
เสื่อม
โดย
ไง
ใช่
เฉพาะอย่างยิ่งอัตรา
เรื่อง
เออ
การสร้างคอลลาเจนให้
ค่ะของ
ครับ
กับร่างกายเนี่ยมันลดลง
ผิว ใช
อืม่
ดูท่านะลดลงไปเยอะเลยนะคะ
อืมอืม <chuckles>
อันนี้ก็การสร้างคอลลาเจนเพื่อมาซ่อมแซม่ส่วนที่สึกหรอเนี่ยสำคัญมากเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ใช สำคัญ
ก็อย่างเช่นพี่จุ๋มทำงานต่างประเทศด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าพี่จุ๋มก็
อืม เดินทางบ่อย
เอาเด็กไป summer course
ใช่
อืม
ไปนิวซีแลนด์ไปอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดินเยอะมาก
ค่ะ
อืม
เออ
เวลาไปเมืองนอกนี่เดินเยอะมากเราไม่ได้มีคนขับรถหรือมีรถเหมือน
ครับ
ค่ะ
อย่างที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพอกลับถึงบ้านเนี่ยคลานขึ้นบันไดบ้านเลย
อือฮึ
โอ้
ค่ะ โอ้มันเหนื่อยมันเมื่อยมันแย่ไปหมดนะคะ
ครับ
อืม
เออ
ไม่มีอะไรมาช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ พอดี
ได้เจอ
มาเจอนี่ค่ะ
ใช่ นูทรอกซันด้านหน้าของเรา
ชนะ ใจ มากนูทรอกซันด้านหน้านี่เลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นคอลลาเจนที่ดี
อื
เออ
รู้สึกดีใจที่เลือกถูก
ม
พอได้มาเจอแล้วถูกใจ แล้วชนะใจยังไงเนี่ย เพราะว่าอาการที่เคยมีนะคะ เริ่มทานไปประมาณเดือน 2 เดือนเนี่ยนะคะ ได้ผลมากๆเลย
อืม
ที่เคยดังนะคะ เข่าดังหรือว่ามี
ดีขึ้นไหมคะ
ตอน
ความรู้สึก
เนาะ
นี้ไม่ดังแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ดังแล้วค่ะลอง
ลองดูได้ไหมคะ
อ๋อ
นี่นะคะ
<laughs> เห็นไหม
อืม
รื่นแล้วนะคะไม่มี
สบายมากค่ะ
มีท่า advance เล็ก
ก๊อกแก๊กแล้ว
ใช่ค่ะ
น้อยเออ
ค่ะ
โรคข้อเสื่อมเนี่ยเป็นแล้วเนี่ยใครๆที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยจะรู้สึกเลยนะคะว่ามันทรมานทั้ง
ทรมานเนาะ
อืม
กายและทรมานใจด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
นะทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบรรเทาได้ถ้าเราดูแลได้ตรงจุดหรือรักษาได้ตรง
อืม
เออไม่น่าเชื่อนะว่าคอลลาเจนเนี่ยจะมีผลต่อกระดูกขนาดนี้นะ
จุด
ครับ
มีค่ะ
อ้าวแน่นอนค่ะ
ใช่คือร่างกายของเราอย่าง ที่บอกเลยว่าจริงๆอะทุกคนมีคอลลาเจนอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
แต่ว่าพอมันเริ่มแบบเข้าสู่วัยแบบสัก20ไปแล้วเนี่ยมันไม่ทำงานแล้ว
อ่า
พอมันไม่ทำงานปุ๊บนะคะส่วนที่
เออ ซีแนม 20ยัง
30 กว่าแล้วค่ะ
อุ้ยเหรอ
<laughs> หนูไป30 กว่าแล้ว
แต่ผิวเขายังดูเปล่ง
อืม
แล้วเขาเรียกว่าอะไรพอคอลลาเจนมันหยุดทำงานอะร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีส่วนที่สึกหรอเนี่ยมาหมดเลย
อยู่เลยนะ อืม
ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ ริ้วรอยรอยยับรอย
ใช่
อืม
เหี่ยว
โอ้โอ้โอ้
อืม
กระดูกข้อทั้งหมด
โอ้โอ้โอ้
นี่พูดมา
โอ้
กระเทือนนะคะกระเทือน
จะโดนนะ
จริงหนูก็
เพราะว่าอันนี้เขา30กว่านี่คูณ2นะคะอายุ
อืม อื
แต่
เขา
เห็นไหมคะว่าพอคูณ 2 แล้วเนี่ย
แต่พี่จุ๋ม60 แล้วเหรอ
เห็นไหมแต่ไม่
อ่ะ
จริงเหรอ
เหมือน
อ่ะอ่ะ
เออแต่ดูไม่ถึงนะ
ใช่หนูเจอพี่
ไวย
ใช่
จุ๋มตอนแรกหนูแบบว่า
ทองทองมาก
หนูเจอพี่จุ๋มหนูแบบหนูตกใจอ่ะหนูเข้าใจว่าพี่จุ๋มประมาณแบบ 40 กว่าๆหรือแบบ 50คือไม่ถึง6 แน่นอนแต่อย่างที่บอกเลยว่าถ้าเราดูแลตัวเองตรงจุด
หนูว่า 50 ต้นๆเออ ใช่ใช่
ใช
อย่างที่พี่จุ๋มบ่อกเนี่ยเราย้อนวัยกลับมาได้
อื ม
เหมือนที่แนมได้เจอนูทอกซันเหมือนพี่จุ๋ม
สบายใจนะคะมีคนทักเยอะผิวแฟร์ขึ้นสดใส
ค่ะ ใช่
ใช่
เออ
ขึ้นดูเด็กขึ้น
แล้วคอพี่ไม่เป็นอะไรเลยนะเห็นไหมคอตึง
โอ้ยังค่ะดี
ใช
มากเลยอ่ะ
มากเลย่ค่ะใช่
อย่างที่บอกเลยว่า
ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างแนมเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของผิวฝ้ากระจุดด่างดำมาก่อนแล้วก็คล้ำ
ค่ะ อืม
คือจะผิวเสียค่ะผิวหมองๆพอหุ่นคือดีขึ้น
อืม อืม
ผิวต้องดีด้วย
อ่า
แล้วก็ได้ไปเจอพี่เจนนี่เทียนโพสุวรรณและเขาเป็นไอดอลสำหรับการดูแลตัวเอง
อืม
เขาก็เลยแนะนำบอกว่าต้องดูแลผิวพรรณนะเพราะพี่เจนนี่ยังดูเด็กอยู่เลยเขาก็เลยแนะนำนูทอกซัน
ค่ะ
อื
นะพี่จุ๋มแล้วนูทอกซันเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าซองเดียวอะเอาอยู่
ม
เหรอกินยัง
จริงๆ
ครับ
เอา
ไงอ่ะ
ซีแนมถึงกับเปลี่ยนสีรอง
อยู่มาก
เหรอ
พื้นอ่ะ
เหรอ
<laughs> จากที่ขีดเข้มๆกลายเป็นแบบใช้ BB เกาหลีได้แล้วอะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เออ
คือส่วนผสมมันดีมากเดี๋ยวเรามาบอกส่วนผสมดีกว่าเนาะพี่จุ๋ม
ใช่ค่ะ ลองเยอะมากใช่
อ่า
ว่าแบบใช่เพราะแนมอะ
ไหมอืม
ลองคอลลาเจนมาหลายยี่ห้อมากอยากผิว
ค่ะ
อืม
ใสแต่พอมาเจอนูทอกซันปุ๊บไม่ต้องเสียตังค์เยอะแล้ว เพราะว่าเจ็บมาเยอะเสียตังค์มากับหลายยี่ห้อแล้วแบบไม่เห็นผลแต่พอเจอนูทอกซันดีขึ้นเลย
อืม อืม
ใช่ค่ะ
และที่ชอบมากเลยพี่จุ๋มก็ชอบกันเห็นพี่จุ๋มบอกหนูใช่ไหมคะ
พี่จุ๋มเนี่ยชอบเพราะว่าไตรเปปไทด์ของตัวคอลลาเจนเนี่ย10,000
อื ม
มิลลิกรัมนะคะ
ใช่
ถ้าสมมุติว่าคุณจะต้องทานคอลลาเจนแบบอื่นเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นเม็ดเนี่ย20 เม็ดนี่หนึ่ง
ใช่ต้อง
เท่ากับหนึ่ง
ซอง
กิน20
ซอง
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ถ้าเป็นซองอย่างนี้เท่ากับ10 ซองนะ เท่ากับ10 เท่า
อืม
ถูก
นะ
ครับ
แต่เรากินอันเนี้ยซองเดียวอยู่เลยนี่เดี๋ยวพี่จุ๋ม
อืมชงเลย
เราจะฉีกซองให้เรียกว่าพิธีกรได้ชิมกัน
ครับ
พอเป็นไตรเปปไทด์นะคะ จากปลาทะเลน้ำลึกเนี่ยหลายคนต้องสงสัยว่ามีกลิ่นปลาหรืออะไรหรือเปล่า
คาวไหม
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะให้ได้ดมกัน เพราะว่าคอลลาเจนของเรานอกจากที่จะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์แล้วคุณผู้ชมจะมีส่วนผสมของวิตามินซีผลไม้ตระกูลซีตัสเพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีกลิ่นส้ม
อืม อืม
อืม
นี่แค่
พี่จุ๋มเนี่ยวิ่งหนีคอลลาเจนมาตลอดนะ
ใช่นะพี่จุ๋มเนาะ
ครับ
เพราะว่ากลิ่น
มันจะได้กลิ่นก่อนหน้า
อืม
ใช่ค่ะ
นี้แต่ตัวนี้ค่ะดื่มง่ายทานง่ายเพียงหนึ่งซองอย่างน้ำกินตอนเช้าตอนท้องว่าง
อืม
ฉีกซองผสมกับน้ำเย็น
ท้องว่างจะได้ผลที่สุดเนาะ
ค่ะ
ใช่ มันจะดูดซึมได้ดีหน่อยเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็คนๆๆอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ทานได้เลย
อืม เหรอคะ
ไตรเป
ครับ
กลิ่นส้ม
ปไทด์ 10,000 มิลลิกรัมเนี่ยค่ะ
ใช่อัดแน่นมาก
ทานทีเดียวเลยเนาะ
แล้วปกติถ้าเกิดว่าหลายคนกินคอลลาเจนแล้วต้องไปหาวิตามินซีจากอื่นมากินวิตามินอีแต่ไม่ต้อง เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่านูทอกซันซองเดียวมีครบ
เมื่อก่อนนี้
อืม
มีวิตามินอี
กินเมื่อก่อนกินนะต้องใช่ต้องไปเอาวิตามินซีมาทาน
หลายตัวใช่ไหมพี่จุ๋ม แต่ว่าอันเนี้ยไม่ต้องมีทั้งหมดรวบรวมอยู่ในนี้แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นแนมเลยบอกว่า นูทอกซันเหมือนอาหารผิวที่1ซองมีครบจริงๆ
อืม
วิตามิน E ช่วยเรื่องความกระจ่างใสวิตามินซีผิวเนียน
ค่ะ
วิตามินซีไปเจอคอลลาเจนอีก มันทำให้ 2ตัวเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาผิวทั้งหมดนะพี่จุ๋มเนาะฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยหรืออะไรก็แล้วแต่เซลล์ผิวคุณเสีย
ค่ะ อืม
โดนแดดมาคล้ำเพราะฉะนั้นนูทอกซันเอาอยู่อันนี้ชงแล้วนะหนู
อืม
นี่ดื่ม
คุ้มมากอ่ะ
โหสี
ง่ายค่ะ
ใช่นี่ค่ะลอง
สดใสมาก
อร่อยชื่นใจ
เลย
ๆครับ
ลองดื่มได้เลยค่ะ
หอมมีรสส้ม
อ่า
นี่ดื่มง่ายจร
โอ้โหิ
งๆเพราะ
คุณผู้ชายก็ดื่มได้นะคะ
ให้ผมดื่มเหรอผู้ชายก็ได้
ให้
ผู้ชาย
เหรอฮะ
ได้
ผู้ชายดี
ดื่มได้
นะคะ
กว่า
จะ
ดื่มได้
เหรอ
เออ
ทุกเพศทุกวัย
สดชื่น
อืม
เลย
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ขายยังไงอะคะเผื่อคุณ
ค่ะ
วันนี้
ผู้ชมอยากได้
อย่างที่บอกแนมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วว่านูทอกซันเนี่ยอย่างที่บอกว่าทั้งเน็ตไอดอลเซเลบดาราหรือหลายๆคนน่ะดื่มเยอะมาก
มาช่วย
ค่ะ
แล้วของขาดตลาด
อืม
อ้าว
มาเจอแนมแต่ว่าวันนี้พิเศษมากเพราะว่ามารายการนี้นะคะคนดูเยอะจริงๆสต็อกใหม่นะคะมาให้กับรายการเป็นพิเศษเลยปกติ3กล่อง
ค่ะ
1,770 บาท
อืม
แต่เราไม่ขายอยากให้ทุกคนนะมีผิวกระจ่างใสได้ในราคาเพียง
ขายเท่าไหร่
1,200 บาทเท่านั้นเองนะคะแต่ต้องโทรเบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ1607
อืม
1607 นะคะและที่สำคัญเลยส่งฟรีทั่วประเทศ
อื
ส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางเฉพาะค่าสินค้าเท่านั้นนะคะ
ม
ครับ
ค่ะ
รู้สึกดีนะคะเวลา
เออ
ค่ะ
มีนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยนะคะก็อยากจะที่ทำให้ตัวเราดูดีอะนะคะ
อ่า
ค่ะ
อืม
ก็อยากจะชะลอวัยของเราไว้ด้วยสิ่งดีๆเหล่านี้ค่ะอย่า
ครับ
ค่ะ
ลืมนะ 10,000 มิลลิกรัมแต่ไม่ดื่มเหรอคะชนแก้วหน่อย
ดื่มแล้วดื่มแล้ว
อาชนกันเนี่ย
ดื่มง่ายดื่มง่ายดื่มง่าย
ค่ะ
<laughs> นูทอกซันนะคะ1ซองคุณผู้ชมเอาอยู่จริงๆอยากจะบอกเลยว่าเป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดที่แนมรู้สึกว่าหลง
อืม
ชื่นใจ
รักนูทอกซันและอยากให้คุณผู้ชมหลงรักนูทอกซันไปพร้อมๆกัน
อืม ค่ะ
นี
เหมือนพี่จุ๋มเห็นไหม
อ่า
่
คะ
ใช่ค่ะ
ชะลอวัยขนาดนี้
ครับ
ค่ะ
ปัญหาผิวก็จะหายไปอย่างแน่นอนค่ะ
อ่ะย้ำเบอร์กับโปรโมชั่นอีกทีนึงค่ะ
1607 จากราคา 1,770 บาทเหลือเพียง 1,200 บาทเท่านั้นนะคะส่งฟรีทั่วประเทศกดเบอร์นี้เลยและที่สำคัญถ้าโทรไปจะได้เหมือนโปรโมชั่น1แถม1ด้วยนะค
อ่า
ครับ
ค่ะ
ะ
ทั้งหมดกี่กล่องนะฮะทั้งหมดกี่กล่องนะครับ
เยี่ยมที่สุดเลย
1เซตเนี่ยนะคะ3 กล่องเหลือเพียง
สามกล่อง
1,200 บาทเท่านั้นค่
ครับ
ใช่ค่ะ
ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะฮะขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
เดียวกันค่ะขอบคุณ
เว
ะ
นะคะ
ลาหมดแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับหวังว่าปัญหาต่างๆนะครับการเงินก็ตามนะครับหรือว่าสุขภาพกระดูกผิวพรรณนะฮะจะดีนะครับแล้วก็เป็นแฟนรายการของเราตลอดไปนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีค่ะ
คัมภีร์วิถีรวย
วิถี รว ย